หรือไง
เสด็จพ่อเสด็จแม่ กลับแล้วพระพี่ค่ะ
นพรัตน์
ขออนุญาตเสด็จพ่อ ศึกสงครามครั้งนี้กระหม่อมฉันได้รับการพ่ายแพ้กลับมา
พ่ายแพ้
กระหม่อมฉันขอโทษ
เจ้าแพ้มา
น้องเหรอลูก
เสด็จพ่อ
แล้วน้องล่ะลูก
น้องเราไปคะเจ้าพี่
ขวัญพี่ลง
ขอเดชะ ตอนนี้องค์หญิง หนีตามศัตรูไปแล้วพระเจ้าค่ะ
ไม่จริง
มึงพูดอะไรลงไป
เป็นไปไม่ได้
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะขวัญพิรมจะกล้าทำเรื่องเช่นนั้นได้ยังไง
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
น้องเหรอลูก
เสด็จแม่
น้องอยู่ไหน
ลูกไม่รู้จริงๆ
ช่วยหญิงขวัญพี่ลมด้วย ขวัญพี่ลม นางหญิงขวัญพี่ลมลูก
องค์หญิง
ขวัญพี่ลม
แม่ ขวัญพี่ลมด้วยพี่คะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นนางข้าหลวง
องค์กษัตริย์ฟ้าน้อยนเรศสั่งให้ทหาร สั่งหน้าหญิงขวัญพี่ลมมาพี่คะ
ไอ้ฟ้าน้อยน่ะเร่
พ่อ
ขวัญพี่ลม
ขวัญพี่ลม พี่ขอโทษ
เสด็จแม่ จะไม่ลูกแม่จะไหม
มึงจงนำอีขวัญพิรมไปพ้นหน้ากู กูไม่อยากเห็นหน้ามัน ไป
เพคะเสด็จพ่อ ระวังนะจ๊ะ
ขวัญพี่ลม
ไม่ต้องห่วงนะเพคะเสด็จแม่ หม่อมฉันจะดูแลน้องหญิงเองเพคะ แม่ฝากด้วยนะลูกนะ เจ้าพี่เห็นหรือยังเพคะ เจ้าพี่เห็นหรือยัง ลูกเจ็บปางตาย เจ้าพี่ไม่รู้สึกอะไรเลย เจ้าพี่ยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าผมฉันอยากรู้ เจ้าพี่เพคะ หม่อมฉันสายพิรุณจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว อยากแก้แค้นมากใช่ไหมเพคะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้เจ้าพี่ไปแก้แค้นให้ลูกขวัญพิรมให้ได้ แต่ถ้าหากว่าครั้งนี้ เจ้าพี่แก้แค้นให้ลูกไม่ได้ หม่อมฉันสายพิรุณ จะไม่มีวันให้อภัยเจ้าพี่เลย
เสด็จแม่
ตลอดชีวิต
ใส่พี่ลุง
ใจเย็นก่อน
นพรัตน์จัดเตรียมกองทัพ ยกกองทัพ บุกลานแข่งให้ขวัญพิรมไม่จงได้
รับด้วยเกล้าเสด็จพ่อ ทุกคนเตรียมกองทัพให้พร้อม
สร้างความโกรธแค้นให้กับพวกองค์
กองทหาร
พิราช หัวอกต้องช้ำมันน้ำมันเจ็บคิดแล้วมันเจ็บไม่น้อย มันเหยียบมันย่ำมันช้ำเป็นรอย คิดและพลอยขมขื่น
หน้าน้องเป็นรอยพอฟ้าน้อยนะเรโถมันสร้างเหตุเสียหาย กูจะขยับนำทัพใหญ่ จะเอาความตายไปยืน
มองแผลสด ที่อักเสบมองแล้ว มันเจ็บหัวใจ ไอ้คน ใจดำทำได้ คิดแล้วก็อายคนอื่น
พระองค์กำชับน้อมรับบัญชา จะมุ่งหน้า วันนี้
น้องปัจจุบัน
ไม่แปลผันมันเป็นผีลูกไรภัยรีราบรื่น
พระองค์ตัดสั่งฟังปลาใสก็จะไม่เฉชัยอยู่ช้า จะตามไปเข็นตามไปฆ่าถ้าใครมาฟัง มาฝืน
ออกจากวัดบางชันผ่านแฟชั่นไอแลนด์ แล้วทวง ความแค้นกลับคืน
นึกว่าไปหาแฟนที่ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับความแค้นก็ต้องรบร้าง จะพาท่านผู้ชมย้อนกลับมาทางด้านพระราชธิดาฟ้ารุ่ง